สวัสดีครับ ผมเจอเราจัดครับวันนี้เราอยู่กับ Hilux Champ ครับคันนี้นี่บอกเลยว่าลูกค้าแบบเร่งรีบนิดนึงนะครับมาไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลย
Okay.
อย่างแรกนะครับ ลูกค้าขอล้อยางนะครับตัวนี้เป็นล้อจากทาง Lenso นะครับเป็น MX Ebola แบบว้าวเลยว้าว นะครับ รัดกับยาง BF KO2 นะครับไซส์245 70 16นะครับนะพร้อมชุบลมนะครับ แล้วก็นี่ครับ มิสเตอร์วิกครับ
Good afternoon, Mr. Wick.
มีน็อตล้อแท้ Lenso ให้นะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าลูกค้าขอคุมโทนดำแดงนะครับ
Okay.
ต่อมาครับ ข้างหน้าเสร็จแล้วนะครับ เหลือข้างหลังข้างหลังก็ปล่อยไปก่อน นี่ครับ ตัวนี้ลูกค้าขอเน้น ลุยงานเน้นลุยไซต์ก่อสร้างนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ หน้า Hilux Champ หน้า Queen Series นะครับ ตัวนี้เป็น standard ยก2นะครับ ใส่กับปีกนกยก option ตัวนี้นะครับนะ เป็นปีกนกยกเช่นเดียวกันครับ แล้วก็นี่ ภูมิใจนำเสนอครับ กันแงงครับ นี่ของแท้เอาไว้ลุยดินลุยได้หมดแน่นอนโคตรแข็งอ่ะเก็บแล้วเนี่ย บอกเลยนี่อีกข้างก็เรียบร้อยนะครับ เหมือนกันครับ คุมโทนดำแดงนะครับ นี่ บอกเลยโคตรเฟี้ยวอย่างหล่อแน่นอนนะครับ เรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับ เป็นแหนบแอดโปรเฟนเดอร์ยก2นะครับ แล้วก็เป็นโช้ค piggyback ยก2นะครับ อันนี้ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ข้างหนึ่งนะครับดังนั้นทีมงานก็กำลังตั้งกันอยู่นะครับ ตั้งแหนบกันอยู่ รอสักครู่บอกเลยว่าเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับรถคันนี้เป็นสเต็ป ยก2นะครับนะเดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะหล่อขนาดไหน ไปชมกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับชุดเซ็ตนะครับของ Hilux Champ ตัวนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นล้อ Lenso ยาง BF นะครับแล้วก็โช้ค Profender ครับนี่เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับนะเจ้าตัวนี้นะครับล้อ Lenso MX Ebola นะครับสำหรับชาวร็อกเอ้ยไม่ใช่นะครับเป็นชื่อรุ่นนะครับนะรัดกับยาง BF นะครับตัวนี้เป็น 245 70 16 นะครับรุ่น KO2 นะครับแล้วก็โช้ค Profender นะครับตรงรุ่น Hilux Champ นะครับข้างหน้าจะเป็น Queen Series ข้างหลังเป็น Piggyback นะครับตัวนี้เนี่ยลูกค้าขอเป็น สเต็ปยก 2 เลยนะครับ เอาไว้ลุยไซต์งานลุยไซต์ก่อสร้างนะครับนะเอาไว้บรรทุกปูนด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่ชุดนี้นะครับ ชุดเซ็ตนะครับสำหรับ Hilux Champ นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อ Lenso ยาง BF แล้วก็โช้ค Profender ชุดนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 140,000 บาทนะครับ ได้ full set แบบนี้ไปเลยเนี่ยโอ้โหแบบโคตรหล่อนะครับ ยกได้ด้วยนะครับ ลุยได้ทุกสถานการณ์แน่นอนครับนะสำหรับท่านใดที่สนใจครับทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับผมนะ หรือโทรมาคุยกันได้ที่ 095280898ครับผมหรือโทรหาคุณอามครับที่ 009955909 ครับ หรือใครเล่นไลน์ก็ add ไลน์มาที่ @AutoQuick ครับผมนะ บอกเลยว่าได้ชุดเซ็ตแบบนี้กลับไปบ้านอย่างแน่นอนครับ บอกเลยโคตรหล่อโคตรจ้าบนะครับนะ แล้วก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเจอด้วยครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็นชุดเซ็ตชุดใหญ่แบบไหนครับโปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ